เจอท่านเหล่าอาจารย์ของอาจารย์ที่สอนอยู่แถวนี้ทั้งหมดนี่เป็นลูกศิษย์อาจารย์ดูสิ แล้วก็เป็นผู้ควบคุมวงดนตรีออเคสตราหลายหลายวงในประเทศไทย เดินมาทักหนู น่ารักเนาะนะครับ ทุกท่านครับผมจะให้สาวน้อยปัตตานีคนนี้แนะนำตัวเองให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้จัก ให้พี่ๆนักดนตรีได้รู้จัก น้องแต้วชื่อจริงว่า
ชื่อสุภานีสันติวรนันท์ค่ะ
โอเคดีใจไหมได้กลับมาปัตตานี
ดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าได้เจอญาติอะค่ะ
ได้เจอคุณยายได้เจอญาติพี่น้องของหนูใช่ไหมแล้วหนูก็มาคราวนี้ไม่ได้มาแบบเฉพาะตัวแต่หนูเอาดนตรีของหนูมาด้วย
ใช่ค่ะ
หนูมีเพลงอะไรที่อยากจะมอบให้กับ Pattani River Festival แล้วก็ทุกๆคนที่ชมอยู่ ไม่ใช่เฉพาะที่นี่นะลูกนะ แต่เป็นทั่วโลก เพราะว่าเราโซเชียลเน็ตเวิร์กในทุกๆวันนี้เรามองเห็นกันหมดเลยนะครับ หนูอยากฟังเพลงอะไร หรืออยากเล่นเพลงอะไรลูกต้องเล่นแล้วสิ
วันนี้หนูจะมาเล่นเพลงภาวนา
โอ้โหภาวนาอันไหนคะลูก ร้องยังไงอะ
ว่าหากเหลือไกล
โอ้โห
เพราะฉันอยู่แสนไกล
เอาจริงนะ ถ้าหนูร้องเพลงนี้แล้วลุงโก้จะร้องเพลงอะไรอ่ะลุงก็หมดแล้วเนี่ย
ให้ลุงร้องด้วยกันด้วยได้ค่ะ
<laughs> ร้องด้วยกันนะอ่ะถ้าหนูจะร้องเพลงนี้ เดี๋ยว แล้วเชลโลก็จะสีเพลงนี้เหมือนกันเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห สีด้วยร้องด้วยเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ทำได้ยังไง ฟังสักท่อนนะพี่อยากฟัง สีด้วยแล้วร้องด้วยเนี่ย ลุงโก้เห็นแต่เลเว่ใน YouTube อ่ะเขาสีด้วยร้องด้วย แล้วก็มาเห็นเมืองไทยก็จะเห็นหนูนี่แหละ น้องแต้วนะครับอ่ะลองสักท่อนหนึ่งนะ ถ้าร้องทั้งเพลงเดี๋ยวลุงโก้หมดเพลงร้องไงนะเสียงปรบมือต้องเกรียวกราวแล้วครับ ขอเชิญครับ น้องแต้ว
หากมีใครอีกคนบอกกับเธอด้วยคำหนึ่งคำเหมือนฉันเคยบอกเธอไว้ หากมีใครอีกคนบอกกับเธอว่ารักสุดหัวใจ แล้วเธอจะเปลี่ยนไปไหม ภาวนาให้ใจเธอนั้น ปฏิเสธคำเขาไป ภาวนาให้ใครคนนั้น อย่าทำให้ใจเธอต้องหวั่นไหว เพราะว่าห่างเหลือเกิน เพราะฉันอยู่แสนไกล บอกตรงๆหัวใจฉันยังหวั่น ก็ยังห่วงว่ารักที่ อาจจะแพ้ใกล้ชิดกัน อาจจะทำทุกอย่าง เปลี่ยนไป
โอ้โห ทำได้ยังไงอะลูกการสีไปด้วยแล้ว ลุงโก้เคยหัดสีนะอาจารย์เคยหัดสีใช่ไหมฮะอาจารย์เคยสีเล่นเครื่องสายไหม ยากมากอะนะ ทำได้ยังไงอะลูก
พอดีถ้า
หนูชอบพี่เลเว่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เลเว่ที่ร้องเพลง เพราะเพราะ มีเพลง We Wish หนูฟังยัง We Wish ของเลเว่
We wish หนูเล่น
We Wish
I wish you love ได้ค่ะ
เฮ้ย
I wish you bluebirds in the spring
ของเลเว่นะ
to give your
เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวเดียวเลยนะเอาเที่ยวหนึ่งนะอยากฟังเหมือนกันลูกคีย์อะไรครับลูก
D major ค่ะ
D ฮะ D dog major
D ค่ะ
D major โอ้โหนั่นมันเล่นคีย์ยากตลอดเลยลุงโก้จะเป่าไหวไหมเนี่ยโอ้ อ่ะ I wish you love จากน้องแต้วสักหนึ่งรอบนะเพราะเดี๋ยวลุงโก้จะมีเพลงขอหนู ให้หนูร้องให้ลุงโก้ฟังดีไหม
ได้ค่ะ
โอเค
I wish you bluebirds in the spring to give your heart a song to sing, and then a kiss. But more than this, I wish you love. And in July, a lemonade to cool you in some leafy glade. I wish you health, but more than wealth, I wish you love. My breaking heart entirely that you and I could never be. So was my best, my very best, I set you free. I wish you shelter A cup of sword, a cozy fire to keep you warm. But most of all, when snowflakes fall, I wish you love.
นี่เราไม่ต้องซ้อมกันเลยเหรอเนี่ยลูก โอ้โห
Mother.
ลูกเก่งว่าก ลุงโก้ทึ่งว่ากทำได้ยังไงลูกไอ้จังหวะที่มันปีนไปเงี้ยมันลงไปได้ยังไงมันเปลี่ยน octave อย่างเงี้ยมันได้ยังไงอะ โอ้โหเนี่ยแหละเนี่ยแหละเด็ดขาดตรงนี้แหละอ่ะ พอพูดถึงเลเว่ นักร้องคนนี้ลุงโก้จะเล่าให้หนูฟังลุงโก้ดูเลเว่นะตั้งพี่เลเว่เนี่ยเป็นศิลปินสาวชาวอะไรนะ
ครึ่งเอเชีย
ครึ่งเอเชียครึ่งฝรั่งหน้าตาเขาจะสวยๆเนาะ
ไอ ใช่ค่ะ
น่ารักน่ารักลุงโก้ดูตั้งแต่โควิด